สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนกันดีกว่านะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย เป็นไพ่ขึ้นมาว่า Five of Swords นะครับ หรือว่าไพ่ห้าดาบ จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังโยนดอกกุหลาบโยนความรักทิ้งไปเห็นไหมครับ มันเหมือนเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีธนูที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะสูญเสียความรักนะครับ อาจจะสูญเสียสิ่งสำคัญ อาจจะเหมือนกับถูกคนรักเนี่ยเดินจากไปหรือทำร้ายความรักของคุณก็จริง แต่เหมือนกับสิ่งที่เขาเสียไปเนี่ย จะเห็นภาพของดอกกุหลาบที่เขาเองก็ยังถืออยู่ในมือเห็นไหมครับมันเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีธนูว่าคนที่เลิกลาคุณไปหรือคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ย คนที่เลิกลาคุณไปอาจจะทำร้ายคุณทำร้ายความรักของเรานะครับ ทิ้งสิ่งต่างมากมายเลยนะ แต่ทำยังไงก็ตามความรักมันก็ไม่สามารถจะหมดไปสักทีหนึ่ง ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่ยังรู้สึกถึงความรัก ต่อให้ทำลายคุณแค่ไหน ต่อให้ทิ้งคุณไปนานแค่ไหนก็ตาม ความรักที่คุณมอบให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยมันยังคงอยู่ ฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนที่ผมอยากจะทำนายว่าเศษความรักยังอยู่ ยังหลงเหลืออยู่อ่ะ แม้วันนี้จะไม่ได้กลับมารักกัน แม้วันนี้จะไม่หวนคืนกลับมา แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับห่างกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หรือทะเลาะกันในช่วงนี้ก็ตาม แต่เศษความรักยังอยู่ เศษหัวใจนะครับ แม้ว่าจะเสียกันไป แม้ว่าจะจากกันไป แม้ว่าจะเหมือนกับ เขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนอ่ะ มันเหมือนกับเราเคยรักกันมามากกว่านั้น เราเคยรู้สึกติดต่อกันมากกว่านั้น เช่นห้าดาบเปรียบเสมือนกับความรักที่เขาเองเนี่ยนะครับ คนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าอยากจะมาก็มาจะไปก็ไป อยากจะทำอะไรกับเราก็ได้ ใครหลายคนจะดูความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกัน เช่นคนรักคุณเนี่ยอาจจะมีการไปมีคนอื่นกัน ใช้อารมณ์นะครับ การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับ การทำลายจิตใจ การทำลายความรู้สึกของคุณ แต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The High Priestess เข้ามาครับ เปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งที่กำลังเปิดหนังสืออยู่เห็นไหมครับ แล้วเหมือนกับเขาเองเนี่ยก็ยังใส่ชุดที่รอเจ้าเจ้าชายแต่งงานรอความรักของเขากลับคืนมา ซึ่ง The High Priestess หมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับความรักของคุณเนี่ยยังรู้สึกหัวใจกันแบบนี้ยังรู้สึกเหมือนกับเศษความรักมันอยู่อย่างแน่นอนนะแล้วเหมือนกับคุณยังเฝ้ารอเรื่องราวต่างๆอยู่ยังเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังคิดถึงแล้วก็รอคอยคนที่คุณรักเนี่ย ผมทำนายเลยว่า The High Priestess คือตัวตนของชาวราศีธนูนั่นเอง ก็เลยทำนายว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ย คนรักของชาวราศีธนูหรือความรักของคุณที่คุณรอคอยเนี่ยนะครับที่เลิกลากันไปเนี่ยถ้าคุณยังรักแล้วก็รอคอยเขามันยังมีหนังสือเห็นไหมครับที่เปิดแล้วเจอรูปภาพยังมีการแอบมองแอบส่งยังมีการที่เหมือนกับรู้สึกถึงหัวใจของกันและกันยังรู้สึกถึงความรักความคิดถึงของกันและกันและเหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่ายังคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เคยมีต่อกันเนี่ยมันอาจจะมีการพูดคุยสื่อสารบางอย่างหรือสัญญาณสัญญาณบางอย่างสัญลักษณ์บางอย่างที่มอบให้แก่กันเช่นเขาอาจจะเก็บรูปคุณไว้เขาอาจจะนึกถึงรูปของคุณเขาอาจจะแอบมองแอบส่งคุณแล้วคุณอาจจะ รู้สึกได้ถึงสิ่งเหล่านั้นที่ยังมีกันอยู่ในโซเชียลในชีวิตนะครับหรือในหัวใจของกันและกันอยู่นั่นเอง ฉันไพ่ The High Priestess หมายความว่าชาวราศีธนูในช่วงนี้ผมคิดว่าคนรักของคุณอาจจะมีความรู้สึกที่มองมาที่คุณแล้วเหมือนกับเห็นชุดสีฟ้ามองมารู้สึกเหมือนกับสบายตามองมาแล้วรู้สึกว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ย ทำอะไรไว้กับเขาบ้างเห็นความรักของคุณเห็นความรู้สึกดีๆของคุณเห็นการรอคอยเห็นความเจ็บปวดของคุณเขารู้คุณรักเขาเขารู้คุณยังรอเขาเขารู้คุณเจ็บปวดหรือรักเขามากเพียงใดนั่นเองเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับเรื่องราวที่เราเคยผ่านมาเรื่องราวที่เราเคยรักกันมากเท่าไหร่เนี่ยเหมือนกับชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดอยากจะแบบ ต้องการอะไรกลับคืนมาหรอกแค่เหมือนกับทำไปด้วยความรักทำไปกับเรื่องราวต่างๆผ่านเรื่องราวกันมาเยอะทำด้วยหัวใจจริงๆมันสัมผัสได้ถึงสิ่งเหล่านั้นฉันไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Wands หรือเจ็ดไม้เท้าจะเห็นภาพของการเดินทางนะครับของคนที่คุณรักเนี่ยที่เหมือนกับเดินทางมาจากกันไปสูญเสียกันไปแต่สุดท้ายกลับมาโอบกอดกันแต่สุดท้ายกลับมาพบเจอกันที่ปลายทางอ่ะ ฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับชาวราศีของท่านว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยตอนนี้เขาจะไปรักคนอื่นตอนนี้เขาจะเดินจากคุณไปเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นปัญหาเขาอาจจะปล่อยให้คุณเป็น The High Priestess นะครับทำร้ายจิตใจมองว่าคุณเป็นตัวเลือกนะครับโดยการที่ทิ้งขว้างทำร้ายความรู้สึกของคุณหรือทำร้ายจิตใจคุณหรือเดินบอกลาบอกเลิกไปไม่ยอมกลับมาหรือไม่เห็นความดีของคุณก็จริงแต่เห็นไหมครับว่าเจ็ดไม้เท้าเข้ามาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับปลายทางเขาจะรู้ว่าเขาจะรู้เลยว่าคนที่เขากอดหรือคนที่เขารักเนี่ย หรือคนที่เหมือนกับควรจะไปอยู่ด้วยกันเป็นความสุขเป็นครอบครัวเขาเนี่ยก็คือชาวราศีธนูนั่นเอง ฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้าหรือ Seven of Wands ใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีธนูหรือท่านเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เลิกลากันไปนะครับหรือจากกันไปหรือทิ้งกันไปเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเขาอาจจะคิดว่าทำร้ายคุณได้อยากจะมาก็มาจะไปก็ไปหลายๆคนจะมองเราเป็นของตายเพราะเรารักเขามากเพราะเราทำทุกอย่างให้เขาเช่น การทำเหมือนกับเจ็ดไม้เท้าอะ เจ็บแทนเขาช่วยเหลือเขาดูแลเขาซื้อรถให้เขาซื้อบ้านให้เขาหรือว่าทำสิ่งต่างๆนานาให้กับเขาเช่นการสร้างครอบครัวการแต่งงานกับเขาก็มีหลายคนจะถึงขั้นมีครอบครัวมีลูกกับเขาเลยนะแต่เจ็ดไม้เท้าใบนี้บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งคุณเดินทางมาเนี่ยมันเหมือนกับคุณเดินมาส่งคนที่คุณรักอะนะครับยังไงปลายทางเนี่ยเขาก็จะมากอดคุณยังไงปลายทางเขาก็ต้องเหมือนกับไม่ว่าจะเขาจะกอดใครก็ตามหรือไปกับใครก็ตามนะสุดท้ายเขาจะกลับมากอดคุณเพราะว่า The High Priestess กับไพ่ห้าดาบไม่มีใครที่มีความรักมากมายหรือรักเขาเท่าชั่วชีวิตนะครับไม่เหมือนกับเขาทำร้ายคุณไปแค่ไหนทิ้งคุณไปแค่ไหนก็ตามอ่ะสุดท้ายเศษความรักมันยังคงอยู่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ครับมันยังคงหลงเหลืออยู่มันยังคงมีความรักที่ต่อกันยังมีความรู้สึกที่ มีให้แก่กันเนี่ยมันไม่มีวันที่จะหมดลงไปได้นั่นเอง ฉันไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่าเจ็ดไม้เท้าคือการที่เหมือนกับคนคนนี้จะไปจากคุณก็จริงแต่ถ้าครั้งที่เขามีปัญหาหรือปลายทางที่เขาลำบากสุดท้ายชีวิตเขาถ้าเกิดเขาอยู่คนเดียวเมื่อไหร่นะผมขอทำนายแบบนี้เลยถ้าเกิดเขาลำบากเมื่อไหร่เขาเจอปัญหาเมื่อไหร่ทุกครั้งที่เขามีปัญหาทุกครั้งที่เขาลำบาก เขาจะกลับมาต้องการคุณเขาจะกลับมารู้สึกถึงความรักจะกลับมากอดคุณก็มี ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามสุดท้ายปลายทางของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่ามีตัวเขาอยู่คนเดียว หรือเขาทุกข์ใจหรือเขาลำบากหรือเขามีปัญหาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นกับความรักครั้งใหม่ก็ตามเขาจะคิดถึงคุณเขาจะรู้สึกได้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขาจะเหมือนกับรู้สึกได้เลยว่าคนรักของเขาเนี่ย King of Wands เข้ามาเขาจะกลับมารู้สึกต้องการกลับมาคิดถึงแต่เขาอาจจะกลับมาติดต่อคุณตรงๆหรือกลับมาพูดกับคุณตรงๆไม่ได้เพราะว่า King of Wands ถือไม้เท้าจุดควันไว้เห็นไหมครับเขาอาจจะเหมือนกับเป็นคนคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนไปอ่ะคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนเดิมคนคนหนึ่งที่เหมือนกับ King of Wands รักตัวเองมากเกินไปจนหลงลืมความรักที่มีให้แก่กันและ King of Wands ใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปลี่ยนไป นะครับเขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดรักตัวเองมากกว่ารักคุณทำอะไรไปโดยไม่สนใจเลยว่าคุณเนี่ย รักเขาเจ็บปวดแค่ไหนเสียใจแค่ไหนถ้าเกิดเขาทิ้งคุณไปถ้าเกิดเขาจากคุณไปหรือถ้าเกิดคุณทำร้ายเขาทำร้ายคุณขนาดนี้เขาอาจจะไม่ได้คิดตรงนั้นเลยว่าคุณรักและเจ็บปวดแค่ไหนเขารักเขามากแค่ไหนแต่ King of Wands ใบนี้บอกว่าเขากลับมาไม่ได้เพราะเขาทำร้ายคุณไว้หนักเกินรักตัวเองมากเกินไปหรือคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไปจนลืมคิดถึงคุณนั่นเองหรือกลับมาไม่ได้แล้วเพราะว่าไปเลือกคนนั้นแล้วไปเลือกคนอื่นแล้วไปเลือกตัวเองมากเกินไปรักตัวเองมากเกินไปจนลืมว่าคนนี้คือคนที่รักเขามากที่สุดชาวราศีธนูคนที่รักเขาหมดหัวใจหรือคนที่ให้เขาทุกอย่างแล้วนั่นเอง ฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่าไพ่ค่อนข้างจะขึ้นมาว่า Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญเข้ามาครับจะเห็นภาพของคนคนหนึ่งเขาถือขี่ม้ามาแล้วเหมือนกับเหรียญในมือเขาอะมันโปรยลงไปในบ่อน้ำเห็นไหมครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของความรู้สึกที่ชาวราศีธนูท่านเนี่ยคนรักคุณเนี่ยเห็นไหมครับเขายังส่งเสียงมาส่งเสียงมาหาคุณส่งความรู้สึกดีๆมาหาคุณส่งเศษเหรียญมาให้อาจจะเป็นเศษใจเหลือๆอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังมีเผื่อเอาไว้อะนะครับเขาอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ยังรู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้นอยู่ ฉะนั้น Knight of Pentacles หมายความว่าคนคนหนึ่งอาจจะกลับมาถึงขั้นแบบเฮ้ยเพิ่งจะกลับมานึกได้เพิ่งจะกลับมาเสียดายมาสัมผัสถึงความรู้สึกที่เขาเสียดายคุณในภายหลังกลับมาต้องการคุณในภายหลังกลับมาขอความช่วยเหลือคุณในภายหลังนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ครับคือการบอกชาวราศีธนูหลายท่านในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดยังไงเขาต้องกลับมาขอความช่วยเหลือคุณยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณกลับมาต้องการคุณแต่คุณล่ะ ยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า ยังเป็น The High Priestess คนเดิมอยู่หรือเปล่ายังรักและก็รอคอยเขาอยู่หรือเปล่าถ้าคุณยังรักและก็รอคอยเขาอยู่เนี่ยเขาเองอาจจะกลับมาหาคุณด้วยความรู้สึกที่ กลับมาแก้ไข Magician ครับกลับมาแก้ไขกลับมาทำทุกอย่างเพื่อคุณกลับมาทำสิ่งดีมากกว่าการทำร้ายคุณเหมือนกับที่เคยเป็นมากลับมาเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั่นเอง ฉันผมทำนายแบบนี้นะว่าชาวราศีธนูหลายท่านครับใครที่เลิกลากันไปหรือปัญหากันไปเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามอาจจะมีการกลับมาในช่วงของตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนจนถึงธันวาคมวันเดือนปีเกิดคุณแต่กลับมาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นงานกลับมาแบบผ่านๆที่พูดคุยติดต่อขอความช่วยเหลือขอยืมเงินคุณนะครับหรือกลับมาเหมือนกับ เป็น Magician อะกลับมาแล้วคิดได้มากแค่ไหนกลับมาแล้วยังทำร้ายเราอยู่หรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับเขาเลยนะแล้วขึ้นอยู่ว่าคุณเนี่ยให้อภัยและต้องการเขาได้ยังรักเขาอยู่เหมือนเดิมและรอเขาเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยถ้าคุณหยุดที่จะเป็น The High Priestess หยุดที่จะยอมรอหยุดที่จะเป็นของตายหยุดที่จะไม่ยอมจะเป็นตัวเลือกอีกต่อไปแล้วอะไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านเลยว่าห้าดาบเข้ามาครับ เศษความรักอาจจะหลงเหลืออยู่ก็จริงแต่เขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่กลับมาแล้วเนี่ยเป็น Magician อะ กลับมาทำร้ายคุณไม่ได้อีกแล้วกลับมาถือดาบไม่ได้อีกแล้ว ฉัน The Magician ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าชาวราศีธนูท่านครับถ้าเกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยคุณตัดสินใจที่จะหยุดรอหยุดคิดถึงหยุดเฝ้ารอและหยุดทรมานและหยุดเป็นตัวเลือกหยุดเป็นของตายกับการที่เขามามาไปไปแต่จะมาก็มาจะไปก็ไปเดือดร้อนก็มาหาเราทำร้ายเราตั้งกี่ครั้งแล้ว หยุดให้เขาทำร้ายหยุดให้เขาทำให้เราเจ็บหยุดให้เขามองว่าเราเป็นตัวเลือกหรือเป็นของตายเนี่ยไพ่ The Magician ใบนี้บอกว่าสุดท้ายคนคนนี้จะกลับมาทำร้ายคุณไม่ได้อีกต่อไปจะกลับมาทำสิ่งดีไม่ได้อีกต่อไปแต่เขาก็ยังคงรู้สึกเหมือนกับ ต้องการคุณนะคิดถึงคุณนะหลงเหลือความรู้สึกดีๆที่ทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วนะ ผมทำนายว่าคนคนนี้เหมือนกับคนที่สุดท้ายคล้ายสุดเนี่ยเขาจะคิดได้แต่กลับมาทำอะไรไม่ได้แต่กลับมาแก้ไขไม่ได้เพราะทำร้ายคุณไว้เยอะเกินไปทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเกินไป นะครับ จนไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนแล้วก็การแนะนำ จะเห็นภาพของไพ่สิบไม้เท้าเข้ามานะครับหรือ Ten of Wands เข้ามาจะเห็นภาพของผู้ชายผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบเดินทางมาที่สถานีรถไฟแล้วเหมือนกับเฮ้ยได้พบเจอความรักของเขาแล้วอะผมเลยทำนายว่าคนรักของคุณนะครับชาวราศีธนูท่านเนี่ยเขามักจะกลับมาหาคุณในช่วงที่ว่าคุณเนี่ยผ่านปัญหาผ่านความเหน็ดเหนื่อยผ่านความเสียใจนะครับหลุดพ้นมุดออนไปแล้วนะครับผมเลยทำนายว่าไพ่ใบนี้สำหรับชาวราศีธนูท่านถ้าเกิดคุณตัดสินใจเลิกลาคนรักหรือเลิกลากันไปเกินเจ็ดเดือนเกินห้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยทำนายตรงๆเลยว่าคุณนะครับเป็นการดวงชะตาที่ค่อนข้างจะเจอสิ่งดีๆเข้ามาผ่านความเสียใจผ่านความทุกข์ใจเป็น High Priestess หมายความว่าเจอสิ่งดีๆโดยการที่ หน้าตาดีขึ้น มีเขาเรียกว่าอะไรมีสง่าราศีมากขึ้นมีที่ของเรามีการเรียนรู้มากขึ้นเติบโตมากขึ้นเจอหนังสือเล่มใหม่เจอความรักใหม่ๆเจอเรื่องราวใหม่ๆที่เป็นอัศวินถือเหรียญครับคนที่เข้ามาอนุเคราะห์คนที่เข้ามาเห็นคุณค่าคนที่ไม่ทำกับเราเป็นของตายแต่เขากลับมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะเขียนเรื่องราวอยากจะทำสิ่งนี้กับคุณมองว่าคุณมีเสน่ห์มองว่าคุณสวยมองว่าคุณหล่อสำหรับเขามองว่าคุณมีคุณค่ากับเขาอะ อาจจะพบเจอความรักที่เข้ามาโปรยเหรียญเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลเข้ามาอุปถัมภ์คุณเลยนะและไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของไพ่สิบไม้เท้าครับทำนายว่าความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงพฤศจิกายนปีนี้ด้วยแต่ไม่เกินธันวาคมคุณจะพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาโดยการที่ขอให้ผ่านพ้นไปขอให้ผ่านความเหน็ดเหนื่อยผ่านความทุกข์ใจไปเจอความรักที่เหมือนกับ ความเหมือนกับคนดีๆเข้ามาพูดคุยเข้ามาสนใจเรามากขึ้นมีโอกาสถึงขั้นแบบได้คบนะครับได้สละโสดได้เจอความรักใหม่ๆเนี่ยนะครับถามว่าช่วงไหนประมาณช่วงไม่เกินพฤษภาคมหรือมีนาคมปีหน้านะครับช้าสุดนะก็จะเจอความรักที่แบบสละโสดและหายความเหน็ดเหนื่อยหายความแบบเหนื่อยล้าหรือโสดมานานหรือเสียใจมานานหรือทุกข์ใจมานานแล้วปลดปล่อยคำสาปแล้วแต่พอคุณเป็นอย่างนั้นน่ะปัญหาที่เคยเลิกลาไปปัญหาที่เดินออกมาเนี่ยจะเห็นภาพของสิบไม้เท้าอยู่ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกินห้าเดือนถึงเจ็ดเดือนนะ คนรักของคุณมักจะกลับมาตาม มักจะกลับมาหาคุณ มักจะกลับเดินตามมาเห็นไหมครับ กลับมาทีหลัง คนเก่ามักจะกลับมาทีหลัง กลับมาพยายาม กลับมาให้คุณไปไหนไม่ได้อะ ฉะนั้นผมแนะนำว่าชาวราศีธนูท่านถ้าเกิดคุณ move on ไปก็จริง หรือคุณกำลังจะหลุดพ้นก็จริงนะ แต่คนรักที่เลิกลาไปมักจะทำให้คุณเนี่ยไปไหนไม่ได้ มักจะทำให้เดินกลับมาหาคุณ กลับมาหาคุณวันที่คุณมีความสุข ในวันที่คุณผ่านปัญหาผ่านความทุกข์ใจไปแล้วอะนะครับ กลับมาต้องการคุณ กลับมาพยายามยุ่งกับคุณ กลับมาสร้างปัญหากับคุณ กลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมาหา เขาเรียกว่าอะไร หาเรา กลับมาขอยืมเงิน กลับมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเราก็มี ฉะนั้นถ้าเกิดใครพบเจอความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าคงเดินต่อไปดีกว่า ถ้าเราเดินออกมาไกลจากปัญหาต่างๆแล้ว ถ้าทุกอย่างมันเป็น The Tower ทุกอย่างมันพังไปแล้ว จบไปแล้วนะครับ มันซ่อมไม่ได้แล้วเนี่ย ก็อย่ากลับไปซ่อมมันอีก อย่ากลับไปพยายามรักษาอะไรที่มันเหมือนกับมันถล่มทลายไปเพราะมือของเขา ตัวของเขา สิ่งที่เขาเลือกเลย ฉะนั้น The Tower ใบนี้บอกชาวราศีทุกท่านเลยว่าที่คุณรักที่คุณเจ็บเนี่ย มันเจ็บตรงที่ว่าเราอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน เราผ่านเรื่องราวกันมาตั้งเยอะ เราเคยรักกันมากเลยนะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเราคุณอาจจะเคยสร้างครอบครัวกันด้วยซ้ำ แต่อยู่ๆ The Tower ขึ้นมาอยู่ก็แตกสลาย อยู่ๆเขาก็ทำร้าย อยู่เขาก็บอกเลิกบอกลา อยู่ๆก็เหมือนกับเปลี่ยนไปอ่ะ มันเหมือนกับหัวใจของคุณมันแตกสลายไปเหมือนกับบ้านหลังนึงเลยนะ ที่สร้างมาด้วยกัน ชีวิตชีวิตหนึ่งที่สร้างมาด้วยกัน ความรักที่มียิ่งใหญ่ต่อกันเนี่ย มันแตกสลายไปทั้งหัวใจเลยอ่ะ ฉะนั้น The Tower ใบนี้บอกชาวราศีทุกท่านว่า ถ้าทุกอย่างมันจบไปแล้วหรือมันพังไปแล้วหรือมันแตกสลายไปแล้วเนี่ย มันซ่อมไม่ได้เนี่ย ก็ให้มันจบไปเถอะ ก็ให้มันพังไปเถอะ เพราะเขาเป็นคนเลือกเองนะครับ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็แนะนำชาวราศีทุกท่านว่าถ้าเกิดคนรักของคุณที่เพิ่งเลิกเพิ่งลาไปเนี่ยนะครับ เป็น Knight of Wands เข้ามา หลายคนอาจจะถูกทำร้ายทะเลาะกันเรื่องของอารมณ์ การนอกใจหรือความรู้สึกที่มีอีโก้มีปัญหานะครับ การความสัมพันธ์ที่ทำมาไปไป เขาอาจจะคิดไม่ได้ แต่ Knight of Wands ใบนี้แนะนำชาวราศีทุกท่านว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกิน สี่ เดือน ห้า เดือนนะครับ แนะนำว่าส่งคลิปนี้ไปหาเขาก็ได้ ถ้าไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด เดือนนะ มากสุดเลยอะ ส่งคลิปนี้ไปหาเขาเพื่อให้เขาเป็น Knight of Wands กลับมาตอนนี้นะ กลับมาตอนที่มันทันเวลานะ กลับมาตอนที่มันไม่สายเกินไปนะ ในช่วงของ Knight of Wands หมายความว่ากลับมาในตอนที่ไม่เกินสิ้นปีนี้ ไม่เกินเดือนนี้ ไม่เกินพฤศจิกายน มันจะเป็น Knight of Wands อยู่ ยังแก้ปัญหาได้นะ เพราะต้นไม้ที่คุณทำลายลงไป หรือความรักที่เราทำลายลงไปเนี่ย คุณเป็นคนเลือกเอง คุณเป็นคนทำมันเอง แต่คุณก็สามารถที่จะเอากลับมาที่เดิมได้ แค่กลับมาทำปลูกใหม่ แค่กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แค่ผ่านปัญหาไปด้วยกันเหมือนกับที่เราเคยเป็นนั่นเอง ฉะนั้น Knight of Wands ทำนายแบบนี้ว่าคนรักของคุณอาจจะทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ แต่คนคนนี้ เวลามีปัญหา เวลาเจ็บปวด เวลาเสียใจเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าเขาต้องกลับมาหาคุณต้องการคุณน่ะนะครับ มันเหมือนกับคนที่ให้เขานึกถึงปัญหาที่เราผ่านมาด้วยกัน ให้เขานึกว่าก่อนที่ทำร้ายกัน ก่อนที่จะจากกันไป ก่อนที่จะไปเลือกคนอื่นเนี่ย นึกถึงสิ่งที่เราสร้างกันมา ถึงว่าบ้านหลังนึง นึกถึงความรัก นึกถึงสิ่งดี แล้วก็วันเวลา รูปภาพที่เราถ่ายด้วยกัน ข้อความที่เราส่งหากันน่ะ แค่นั้นก็พอแล้ว มันอาจจะทำให้เขาคิดได้ ส่งคลิปนี้ไปหาเขาแชร์คลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาเองก็ได้นะครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า เก้าไม้เท้าหรือ Nine of Wands ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดมันไกลออกมาแล้วถ้าเกิดคุณเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะยากที่จะหวนคืนมันอาจจะยากที่จะกลับไปอีกนะครับความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆที่เรารอคอยมานานแต่เขาไม่กลับมาเกินปีนึงเกินเก้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยบทสรุปของคุณคือหยุดการรอคอยได้แล้วหยุดการเฝ้ารอคนรักของเราเนี่ยไปมีความสุขเพราะเวลาคนรักคนอื่นเขากอดคนอื่นเขามีความสุขเนี่ยเขาอาจจะทิ้งเราไว้กับปัญหาเขาอาจจะปล่อยเราเจ็บปวดเสียใจแต่ถ้าเกิดเขาไปไม่รอดเนี่ยนะครับคุณอย่าไปเฝ้ารออะไรที่มันเหมือนกับ ความรักที่มันจากไปแล้วความรักที่มันผ่านพ้นไปแล้วอะถ้าเราผ่านไปแล้วถ้าเกิดเรา หลุดพ้นหรือว่าเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปอีกเพราะก้าวไม้เท้าหมายความว่าคนรักคุณเนี่ยสุดท้ายเขาจะคิดถึงคุณสุดท้ายเขาจะรักคุณนะครับแต่เขากลับมาไม่ได้เพราะ มันนานเกินไปมันช้าเกินไปนะครับปัญหามันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมันมีปัญหาอยู่เขายังทำอยู่เขายังมีคนอื่นอยู่เขาทำร้ายคุณไปเยอะเกินไปจนยากที่จะกลับมานั่นเอง ฉันก้าวไม้เท้าหมายความว่าสรุปความของคุณนะมันคือปัญหาที่ควรจะคิดได้ก่อนที่จะสายเกินไปไม่ว่าชาวราศีธนูหรือคนที่คุณรักเองก็ตามนะครับอาจจะส่งคลิปนี้หรือบอกกันให้รู้ว่าคิดให้เร็วที่สุดนะครับคิดดีๆก่อนที่จะจากกันก่อนที่จะมันสายเกินไปนะเพราะไพ่สี่ไม้เท้าค่อนข้างจะชัดเจนว่าถ้าเกิดรักกันเนี่ยชาวราศีธนูคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกถึงความรักความเข้าใจความอบอุ่นที่สร้างกันมาหลายคนจะถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวกันด้วยซ้ำ ฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยกลับมาในช่วงของเดือนนี้กลับมาในช่วงของสิ้นปีนี้ยังไม่ถึงสิ้นปีเนี่ย ยังให้อภัยยังกลับมาคืนดียังกลับมารักและเข้าใจกันได้แต่ถ้าเกิดมันเกินขึ้นไปแล้วมันเกินหนึ่งปีมันเกินแปดเดือนขึ้นไปหรือเก้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในกรณีที่เกินเก้าเดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย ขอตอบแบบนี้เลยว่า The Tower อะกลับมาก็จะทำร้ายกันอีกกลับมาก็จะมีแต่ปัญหาก็เลยกลับมาหาคุณแต่แก้วที่มันร้าวไปแล้วนะครับไม่นานก็คงจะแตก แตกสลายอะไม่มีวันเหมือนเดิมอะต่อให้เราจะกลับมาซ่อมมันใหม่กลับมาเชื่อมแก้วมันใหม่แต่มันร้าวไปแล้วอะครับยังไงมันก็ยังแตกอยู่ดียังไงมันก็ต้องเสียใจยังไงมันก็ต้องพังอยู่ดี ก็เลยทำนายแบบนี้ว่าใครที่เลิกลาคนรักไปเกินเก้าเดือนหรือหนึ่งปีสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยยังไงเขาจะคิดถึงคุณยามที่เขามีปัญหานะครับยังไงเขาต้องกลับมาตอนที่เขามีปัญหาอยู่แล้วแต่มันแตกสลายไปทั้งหัวใจแต่มันแตกไปแล้วอะคุณอาจจะยังรักมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่ แต่สิ่งดีที่คุณทำเอาไว้เนี่ย คุณเชื่อไหมเถอะคุณเชื่อในสิ่งเรื่องราวต่างๆเถอะที่คุณทำเอาไว้มันทิ้งไว้ด้วยหัวใจของเขาแล้วอย่าไปรู้สึกเสียดายอย่าไปรู้สึกว่าตัวเราเองไม่มีค่าอะไรอย่าไปรู้สึกว่าตัวเราเองเป็นของตายหรือเป็นตัวเลือกนั่นเองเพราะไพ่ใบนี้คือเจ็ดถ้วยเข้ามาครับถ้าเกิดเขารักคุณมากกว่าคนอื่นถ้าเกิดเขารักคุณจริงๆเขาจะเลือกคุณมากกว่าเลือกคนอื่นเขาจะมองคนอื่นเป็นคุณหมดทุกอย่างนะครับเขาจะไปจากคุณไม่ได้และกลับมาเลือกคุณในวันที่คุณเนี่ยยังนั่งรอคอยเขายังรักเขาอยู่นั่นเอง ชั้นเจ็ดถ้วยคือโอกาสครับโอกาสที่เลิกลากันไปไม่เกินห้าเดือน ไม่เกินเจ็ดเดือนนะครับยังพอให้อภัยยังพอให้โอกาสกันยังพอพูดคุยหรือมองถึงสิ่งดีๆหรือมองถึงอนาคตกันได้กลับมาแล้วดีขึ้นดีกว่ากลับมาแล้วแก้ไขดีกว่าเพราะชาวราศีธนูเองมีไพ่เจ็ดถ้วยหมายความว่าคุณมีตัวเลือกมากมายให้คุณเลือกรักให้คุณเลือกทำงานให้คุณเลือกสิ่งดีๆอ่ะคุณมีความสุขทั้งเรื่องความก้าวหน้าด้วยซ้ำเพราะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาครับ เลยทำให้ว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยมีการหลุดพ้นการ move on นะครับมีการที่เหมือนกับมองเห็นอนาคตมีสิ่งนี้รอคุณตั้งมากมายอ่ะแต่ที่คุณยังไม่ไปไหนเนี่ยก็เพราะรอคอยความรักก็รอคอยคนที่คุณรักเนี่ยแหละว่าเขาจะเห็นคุณอยู่หรือเปล่าเขายังต้องการเราอยู่หรือเปล่าเขายังจะกลับมาเป็นครอบครัวมองเห็นสิ่งดีของคุณอยู่หรือเปล่าก่อนที่คุณจะเดินออกมาก่อนที่คุณจะได้หวนคืนก่อนที่คุณจะหลุดพ้นจากเขาไปนั่นเองครับ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีธนูท่านนะครับเป็นไพ่ออราเคิลแนะนำในเดือนพฤศจิกายนว่า wake up คือการมีสติคือการตื่นนะครับต่างคนต่างคนต่างต้องนึกถึงความทรงจำกันได้แล้วต้องคนนึกถึงความรู้สึกความคิดถึงความทรงจำที่เรามีด้วยการรูปภาพ นะครับส่งรูปภาพไปให้เขาก็ได้ส่งข้อความเก่าๆไปหาเขาก็ได้ส่งเรื่องราวต่างๆที่เราผ่านมาให้เขาก็ได้นะให้เขามีสติเตือนสติซึ่งกันและกันนั่นเองระหว่างชาวราศีธนูเองกับคนที่คุณรักต่างคนต่างต้องมีสติแล้วก็คิดถึงตื่นได้แล้วอะประมาณนั้นครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ